จากบ้านสวนธานีนะครับ วันนี้เราจะมาดูต้นมะลินะครับ ที่เราปลูกไว้ประมาณแปดเดือนนะครับต้นนี้นะครับ ปลูกแล้วทำไมใบมันเหลืองทำไมต้นไม่เจริญเติบโตนะครับ น่าจะเกิดจากสภาพดินนะครับ ดินน่าจะเกิดจาก การเป็นกรดนะครับ ทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโต อันนี้เราจะใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท ไอ เอ ที ซึ่งเป็นปุ๋ยปรับปรุงดินนะครับ ซึ่งประกอบด้วยหนึ่งหยวนสองยูโรสามมาร์คสี่คูน่านิดหน่อยเพื่อเป็นการกระตุ้นต้นนะครับ ครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะพรวนดินนะครับ ให้เป็นร่องนี้นะครับ ให้เป็นร่องนะครับ ให้กันน้ำได้นะครับ รอบๆต้นดูตามตาม ดูตามทรงพุ่มใบนะครับ ว่าซุ่มพุ่มใบอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราพรวนตรงนั้นนะครับ แล้วก็ โรยปุ๋ยสามสี่ตัวเลยครับ ไปรอบๆนะครับอย่าโรยใกล้ต้นนะครับ เดี๋ยวต้นไม้จะเกิดการช็อกตายนะครับผม โรยไปเยอะนะครับโรยเข้าไปครับ ให้เป็นการปรับสภาพดินก่อนนะครับ นะครับ ปุ๋ยนี่ใช้เวลาถึง สิบสี่ สิบถึงสิบสี่วันนะครับ ที่จะเห็นผลนะครับ ว่า ต้นไม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักสี่วันนะครับ เราค่อยมาดูกันใหม่นะครับ ว่าต้นไม้ต้นนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ